หยุดดูคลิปนี้ถ้าอยากให้พรที่ขอในงานนวราตรีนี้สำเร็จแบบทันใจด่วนจี๋ 2 ตุลาคมนี้ห้ามพลาด วันขบวนแห่ใหญ่ที่วัดแขกสีลม วันแห่งชัยชนะสูงสุดขององค์พระแม่มหาอุมาเทวีในตำนาน ซึ่งเป็นช่วงที่พลังศักดิ์สิทธิ์ในการประทานพรนั้นแรงที่สุดและเร็วที่สุดในรอบปีเลยค่ะ เคล็ดลับความสำเร็จแบบเร่งด่วนมี 3 ข้อนะคะ ข้อแรกให้โฟกัสแค่เรื่องเดียว พลังงานวันนี้แรงมากห้ามขอพรสเปสปะ ให้เลือกเรื่องที่คุณต้องการสำเร็จแบบเร่งด่วนที่สุดเท่านั้น ข้อ 2 นะคะ ให้ระบุไทม์ไลน์ให้ชัดเจน สื่อสารกับพระแม่ไปเลยค่ะ ว่าขอให้สำเร็จภายในวันไหน เช่น ภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ เพราะวันนี้เป็นวันแห่งชัยชนะ การกำหนดเวลาจะทำให้พรนั้นพุ่งตรงและรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 3 นะคะ เตรียมรับผงเจิมศักดิ์สิทธิ์ขณะที่ขบวนแห่หรือคณะคนทรงเสด็จผ่าน ให้ตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ นั่งลงอย่างนอบน้อม เพื่อรับผงเจิมจากพราหมณ์หรือคนทรง นั่นหมายถึงการรับพลังแห่งชัยชนะเข้าสู่ตัวคุณโดยตรงค่ะ และเมื่อขบวนแห่เสด็จผ่านนะคะ ให้เพ่งมองไปยังราชรถขององค์พระแม่อุมาเทวี ผู้ประทานอำนาจและชัยชนะ และพระแม่กาลี ผู้ทำลายอุปสรรคทั้งปวง แล้วท่องในใจว่าโอมศักติโอม พร้อมยืนยันคำขอพรของคุณให้ดังกึกก้องเลยค่ะ กด save กดแชร์คลิปนี้ แล้วไปทำตามด้วยศรัทธาบริสุทธิ์ รับรองว่าพรของคุณจะถูกส่งตรงถึงองค์พระแม่ และสำเร็จสมหวังอย่างรวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะ เคปะ